อ้าวขึ้นยานแล้วไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งมันไม่ล้ม
ทีนี้เหยียดตัวขึ้นอีกนิดนึงครับ
เหยียดตัวขึ้นอีกนิดนึง
โอเค
เดินหน่อยถอยหลังหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ขึ้นยานแล้ว
ขาให้ตรงก่อน
คือเดี๋ยวผมจะให้ยืดขาให้ตรงก่อนนะ
ยืดขาให้ตรงก่อนพี่เน
ข้างหน้าเขียนไปได้ไหม
เข็นได้เข็นได้เข็นได้สุดแล้ว
จะยกขาเหรอ
จะยกขาแล้วจะเดินแล้ว
เดี๋ยวผมบิดเลย
บิดเลยบิดเลยพี่ บิดเลย อ้าวเดินได้แล้ว
ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบก้าวนะครับ
อย่าเพิ่งรีบก้าว
ยืนก่อน
ต้องให้สูงกว่านี้หน่อยไหมพี่
เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่สุดขา
อ๋อยังไม่สุดขาเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้เหยียดอย่าเพิ่งก้าวนะครับนั่น
ไม่ต้องก้าว
อย่าเพิ่งก้าวอย่าเพิ่งก้าว
จับขาไว้เลยครับ
จับขาไว้อย่าเพิ่งก้าว
อย่าเพิ่งก้าวนะ โอเคค่อยๆครับ
ค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งก้าวพี่นี้ยังไม่ต้องก้าวเขาจะให้ฝึกให้ยืนเฉยๆก่อน
อย่าเพิ่งก้าว โอเค ค่อยๆเหยียดตัวขึ้นครับ
เหยียดตัวขึ้น โอ้ตีนลอยเลยเว้ยโอ้โห
จัดระเบียบขา
หัวเราะหัวเราะ จัดระเบียบขาก่อนจัดระเบียบเร็วจะไปยานอวกาศแล้วเราจะไปยานอวกาศแล้วยายเน
เอาขาให้ตรง
เอาขาตรงๆก่อนฝึกขาตรงก่อน
เอาขาให้ลงพื้นเอาขาให้ลงพื้น
ขาให้ลงพื้น
ใช่ครับเหยียบพื้น
เหยียดพื้นเลย
ใช่เงยหน้า
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
หายใจไม่สะดวกครับ
หายใจไม่สะดวก โอเคเปล่า โอเค
ข้างนี้ใส่เหล็ก
ครับ
จัดระเบียบ